สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในวันนี้นะคะ บัวบุษบงได้รับภาพถ่ายมาจากพี่สาวชื่อพี่จิ๋มนะคะ บ้านพี่อยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ ถ่ายรูปดอกไม้ชนิดหนึ่งมาให้ชมนะคะ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆได้รับชมไปพร้อมๆกันมาค่ะ มารู้จักกับต้นไม้ชนิดนี้กันค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือบัวสวรรค์ค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกัตตาเวีย เป็นต้นไม้มงคลที่มีดอกสวยงาม ที่นิยมปลูกในเขตร้อนชื้น ใกล้เส้นศูนย์สูตร สามารถปลูกในบ้านได้ ต้นไม่ใหญ่แต่ก็สร้างร่มเงาได้ดี มีกลิ่นหอมสร้างความสดชื่นให้กับบ้าน และเป็นรากดิ่งลึกไม่กระจายชอนชัย ไปทำลายอาคารหรือบ้านเรือนให้เสียหายอีกด้วย จึงทำให้สามารถปลูกได้ทุกส่วนของบ้านแม้แต่ที่ทาวน์โฮม หรือบ้านที่มีพื้นที่เล็กๆก็สามารถปลูกได้นะคะ ถิ่นกำเนิดของบัวสวรรค์อยู่ที่อเมริกาเขตร้อน ได้แก่ประเทศเวเนซุเอลา กียานา ซูรินัม เปรู และก็บราซิล นอกจากนี้ยังอยู่ที่แอฟริกาตะวันออก โคลัมเบีย คอสตาริกา และปานามา บัวสวรรค์ถือเป็นต้นไม้ในหลักธรรมทางพุทธศาสนา จากการเปรียบบัวสี่เหล่าคือ อุคฆฏิตัญญู วิปจิตัญญู เนยยะ ปัททปรมะ ซึ่งบัวสวรรค์เป็นบัวที่เกิดบนบก ไม่ได้เกิดในน้ำนะคะ สำหรับดอกบัวสวรรค์นั้นนะคะ จะออกดอกเป็นช่อแบบช่อเชิงหลั่น สั้นๆ จะออกดอกบริเวณที่ยอดตามซอกใบหรือปลายกิ่ง หรือตามลำต้น มีกลิ่นหอม มีกลีบดอกหนาจำนวน 6-9 กลีบ ลักษณะค่อนข้างกลม ขอบกลีบเป็นคลื่นหยัก งอ ปลายกลีบจะมีสีเข้มกว่าโคนกลีบ มีสีขาวหรือขาวอมชมพู ส่วนล่างจะมีสีขาว ส่วนบนจะสีชมพู และมีเกสรเพศผู้จำนวนมาก และมีก้านเกสรเพศเมียสั้น ดอกมักออกซ่อนอยู่ภายในทรงพุ่ม ออกดอกตลอดปี ดอกบานและร่วงภายใน1หรือ2วันเท่านั้นค่ะ ส่วนผลของบัวสวรรค์จะเป็นผลแห้งแตกแบบมีฝาปิด กลม ปลายแบน คล้ายกับรูปของระฆังคว่ำ กว้าง 7-10 เซนติเมตร ยาวได้ถึง 8 เซนติเมตร ปลายผลตัดแบน ผลอ่อนสีเขียว เมื่อแก่สีน้ำตาลอมเขียว ผิวขรุขระไม่เรียบ ผิวมีช่องอากาศกระจาย เมล็ดรูปร่างไม่แน่นอน ยาวประมาณ 6 เซนติเมตร ภายในผลมีเนื้อสีเหลือง และมีเมล็ด 3 เมล็ดค่ะ บัวสวรรค์สามารถปลูกได้ในทุกพื้นที่ เพราะทนต่อสภาพแวดล้อม การปลูกบัวสวรรค์นิยมปลูกโดยการตอนกิ่งและปักชำ หรือเพาะเมล็ดโดยใช้เมล็ดจากธรรมชาติ แต่เมล็ดของบัวสวรรค์นั้นจะมีขนาดใหญ่และหนัก จึงไม่สามารถกระจายออกไปได้ไกลในอากาศ ดังนั้นจึงจะร่วงอยู่ใต้ลำต้น และจะงอกขึ้นมาใหม่เมื่อเมล็ดเน่า การเพาะเมล็ดใช้เวลาถึง 5 ปีในการออกดอก ซึ่งหากปลูกด้วยการตอนกิ่งหรือปักชำ จะได้ผลผลิตที่เร็วกว่านะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจและทุกๆการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และก็ขอขอบคุณพี่จิ๋มเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ส่งรูปภาพเซตนี้มาให้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่จิ๋ม หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ